อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีนะครับยามเช้านะครับมื้อนี้นะครับบรรยากาศดีๆนะครับฝนตกนะครับเป็นตาอยากนอนกระดอกครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อ่านะครับมื้อนี้นะครับผมจะมาเว้าเรื่องนะครับเซนเซอร์นะครับน้ำหนัก ใต้เบาะนั่งนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามาเห็นผมทำคลิปลงไปว่า มันมีเซ็นเซอร์ใต้เบาะนั่งนะครับกันอ่าเป็น safety น้ำหนักอีหลีบอนะครับ หมายความว่าไงนะครับ หมายความว่านะครับในเบาะนั่งของรถ MF ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับ มันจะมีการปรับตั้งน้ำหนักได้นะครับ ปรับตั้งน้ำหนักไว้เห็นอย่างครับ ปรับตั้งไว้นะครับ ในกรณีที่ว่านะครับเป็น safety อย่างหนึ่งนะครับ เช่นนะครับ ผมตั้งไว้นะครับน้ำหนักนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่ง ตอนนี้นะครับ น้ำหนักนะครับ ที่ตั้งไว้นะครับหกสิบกิโลกรัมนะครับ มันเป็น safety จังไดพ่อพี่น้องนะครับ มันเป็น safety กรณีที่ว่าสมมุติว่าถ้ามีคนน้ำหนักนะครับ อ่า มากกว่า หกสิบ กิโลกรัมขึ้นไปมานั่งแล้วก็สตาร์ทเครื่องเนี่ย มันก็จะสามารถสตาร์ทติดทำงานได้ปกตินะครับ แต่กรณีที่ว่านะครับสมมุติว่าตั้งน้ำหนักไว้ หกสิบ กิโลกรัมนะครับ แล้วมีเด็ก ลูกหลานนะครับพ่อแม่พี่น้องมาเล่นนะครับ ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องอาจจะน้ำหนักหน่อยกว่า หกสิบ กิโลกรัมนะครับ มานั่งนะครับ แม้ว่าขาเขาจะเหยียบถึงหรือจังใดก็ตามนะครับ แต่เขาจะไม่มีสิทธิ์สตาร์ทรถคันนี้ติดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ นั่นเป็น safety นะครับ safety ป้องกันเด็กน้อยนะครับว่าให้มานั่งเล่นนะครับ อันตรายป้องกันอันตรายนะครับสำหรับคนที่ มีลูกมีหลานนะครับ ซอยได้นะครับ ซอยได้ตัวนี้นะครับ หรือว่านะครับ safety ไว้กับเพื่อประโยชน์อย่างอื่น เช่นตั้งไว้ยามมันขึ้นยานรถลักหรือเด็กก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เราตั้งไว้สูงๆนะครับพันโจรมันผู้จอยๆมันก็สตาร์ทบ่ติดได้พ่อแม่พี่น้องนะครับอ่า ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบว่ามันใช้งานได้จริงบ่นะครับ ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวผมดูก่อน confirm อีกทีนะครับ หนัก หกสิบ นะครับ เบาะตั้งไว้ที่ หกสิบ กิโลกรัมครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ น้ำหนักผมนี่นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง นะครับ ผมสิลองสตาร์ทเบิ่งติดบ่ อ่า ซึ่งมันต้องติดนะครับพ่อพี่น้องเพราะว่าผมหนักกว่า หกสิบ เพราะว่าผมตั้งเบาะไว้ หกสิบ นะครับ อ่า ตอนนี้สตาร์ทเครื่องติดนะครับ อ่า สตาร์ทเครื่องติดครับพ่อแม่น้อง อ่า สีลองมาทดสอบเบิ่งมาที่นี่นะครับ ลองตั้งน้ำหนักไว้หลายๆเบิ่งกันนะ อ่า อย่างที่แจ้งเมื่อกี้นะ ผมหนักหกสิบเนาะ มาตอนนี้ผมสิลองตั้งไปจัก เก้าสิบเบิ่งกันนะเป็นยังไง นะครับ ตั้งไว้จักเก้าสิบอ่าเก้าสิบกิโลกรัมนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวผมหมุนก่อนจะเข้าครับพ่อแม่น้อง อ่า ตอนนี้ นะครับพ่อแม่พี่น้อง เก้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ผมตั้งไว้ เก้าสิบ กิโล นั่นหมายความว่าหลักการทำงานก็คือคนที่มีน้ำหนักเกิน เก้าสิบ กิโลนะครับ จังสิสามารถสตาร์ทเครื่องติดได้ นั่งน้ำหนักกดลงไปเซ็นเซอร์ทำงานได้นะครับ ผมมา test เบิงนะครับ มา test เบิง ผมหนัก เจ็ดสิบ ครับพ่อแม่พี่น้อง เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง ประมาณนี้ ลองดูสิ ติดหรือเปล่า บ่ติดครับพ่อแม่น้อง เบิงนะครับ ไม่ติดเลยนะครับ ไม่ติดเลยนะครับ ไม่ติดเลย นะครับ สตาร์ทจังไหนก็บ่ติด อ่า เอาไหม test เบิ่งกันนะ บ่ติดครับพ่อแม่พี่น้อง สตาร์ทบ่ติดครับ เบิ่งมือผม บิดกุญแจสตาร์ทไม่ติด อ่า ดังนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องที่สอบถามมาว่า เซ็นเซอร์น้ำหนักนะครับ ใต้เบาะนั่งนะครับ safety ใต้เบาะนั่งที่มีตัวน้ำหนักเนี่ย มันใช้ได้จริงไหม ก็ตอบเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ใช้งานได้จริงๆนะครับ อ่า อ่า ผม test อีกเทื่อนึง test อีกเทื่อนึงนะครับ หมุนลงมา สักเจ็ดสิบก็ได้อะผมลองเบิ่งผมหนักเจ็ดสิบเอ็ดมันก็สูสี ลองเบิ่งสิได้ปะ อึ๊บเดี๋ยวนะครับ หมุนยากจังน้อยพ่อแม่พี่น้องทายคนเดียว ขออภัย อึ๊บ โอเค อ่ะ เจ็ดสิบพ่อแม่พี่น้อง ผมจะติดบ่ จะติดไหม จะติดไหม ลองดูสิ อ่ะ อ่า ติดนะครับ อ่า ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ แสดงว่านะครับ แสดงว่านะครับ เซนเซอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถทำงานได้นะครับ จริงนะครับ สามารถทำงานได้จริงนะครับ เป็นตัว safety นะครับ ป้องกันนะครับบ่ให้เด็กน้อยมาเล่นนะครับ ป้องกันการสตาร์ทติดนะครับ ของลูกของหลาน ป้องกันความปลอดภัยในการทำงานว่าง่ายสั้นนะครับ อ่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สอบถามเข้ามานะครับอ่ะ สมมาพระคุณครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็มา test ให้เบิ่งนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ใต้เบาะนะครับของรถ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ